ต้อง ไขน้ำออกครับเปิดน้ำทิ้งเลย ไม่งั้นระบาดหนักกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นเชื้อรา กินใบ เป็นใบไหม้นะครับที่เห็นนี่ครับ ต้องเปิดน้ำทิ้งครับ เปิดทิ้งไปเลยครับเปิดทิ้งไปก่อน ลงห้วยไปเลยครับ เอาน้ำไว้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีความชื้นเยอะ อาทิตย์สองอาทิตย์มานี่ฝนตกตลอดเลยครับ นี่ครับใบไหม้ ใบไหม้ใบไหม้ นี่ครับหลังจากตัดเรียบร้อยแล้วนะครับตรงที่มันเป็น เชื้อรากินใบ นะครับใบไหม้สีน้ำตาล นะครับ ตรงนี้ตัดไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้ มันก็ตัดลำบากหน่อยเพราะว่าดินมันแฉะ ดินแฉะครับผมเปิดน้ำออกหมดแล้วนะครับแต่มันยังแฉะอยู่ ทีนี้ผมก็จะมา ฉีดพ่นด้วยปูนขาวนะครับ ผมจะใช้ปูนขาว นี่ครับ จะใช้ปูนขาวนะครับปูนเพื่อการเกษตรนะครับ นี่ครับ มันมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับอาจจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราบางชนิดได้นะครับ ถังก็เตรียมมาแล้วนะครับ ผมก็จะใช้อัตราส่วน นี่ครับ1ช้อน1ช้อนเต็มนะครับ ไม่พูน ก็2ช้อนแกงนะครับ ช้อนที่2นะครับ น้ำ1ถังถังนี้20 ลิตร ใช้ปูนขาว เพื่อการเกษตร2ช้อนแกงครับ นี่ครับผมก็ใช้น้ำห้วยนี่แหละครับ ว่าจะเอาน้ำมาจากบ้าน ห้วยก็ยังน้ำเยอะอยู่ ใส่น้ำ20 ลิตรแล้วนะครับ ผมก็จะ คนนิดนึง คนก็จะใช้ด้ามของ หัวฉีดของเครื่องนี่ครับ เปิดสวิตช์นี่ครับ ใช้ตัวนี้คนเลยครับ เปิดสวิตช์ด้วย ให้น้ำมันพุ่งแล้วก็ คนช่วยครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็จะทำการฉีดพ่นดูนะครับ นี่ครับผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผสมเสร็จเรียบร้อยเตรียมจะพ่นแล้วนะครับ นี่ครับตอนผมพ่นคงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็พ่นทั่วไปเนี่ยครับเหมือนพ่น ฮอร์โมนพ่นยาทั่วไปเนี่ยครับ สัก2 อาทิตย์นะครับ อาทิตย์2 อาทิตย์นะครับ มาดูกันว่าใบข้าวที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะ มีโรคไหม สภาพใบข้าวยอดใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ นะครับ คอยติดตามนะครับผม คอยดูนะครับ คอยดูต่อไปนะครับ